คือทริปต่างประเทศทริปแรกของผู้นำคนใหม่เนี่ยนะครับ มันน่าสนใจมากเลย มันไม่ใช่แค่การเดินทางไปพบปะแบบ ธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันเหมือนการเดินหมากตาแรกบนกระดานการเมืองระหว่างประเทศเลย
ใช่ค่ะ ทุกย่างก้าวมีความหมายหมดเลย
ทุกคำพูดมันคือการส่งสัญญาณว่าต่อจากนี้ทิศทางของประเทศจะเป็นไปทางไหน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกภารกิจแรกของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ที่เริ่มต้นที่สปป.ลาว แล้วก็ต่อไปที่เวทีประชุมสุดยอดอาเซียนทันที
ซึ่งเราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งข่าวจากฝั่งไทย ฝั่งลาว บทวิเคราะห์เจาะลึกจากช่อง THAI Lao Daily แล้วก็ข้อมูลภาพรวมจากกระทรวงการต่างประเทศด้วย
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาถอดรหัสกันว่าทำไมต้องเริ่มที่ลาว แล้วการเดินหมากตาแรกนี้กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้านโยบายต่างประเทศของไทยไปอย่างไร เอาล่ะครับ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าคำถามแรกที่หลายคนคงสงสัยเหมือนกันก็คือ ในเมื่อมีประเทศมหาอำนาจให้เลือกไปเยือนตั้งเยอะแยะทำไมถึงต้องเป็นสปป.ลาวล่ะครับ
อืม
ดูเผินๆอาจจะเหมือนเป็นตัวเลือกที่ง่ายแล้วก็ปลอดภัยที่สุด แต่จริงๆ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะถ้ามองแค่ผิวเผินอาจจะคิดแบบนั้นจริง ๆ แต่ว่าการเลือกลาวเป็นที่แรกนี่ เป็นการตัดสินใจที่ต้องบอกว่าฉลาดมาก มีความหมายทั้งในเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็เชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งเลยนะคะ
ครับ
ในเชิงสัญลักษณ์เนี่ย แน่นอนว่ามันคือการตอกย้ำความสัมพันธ์แบบบ้านพี่เมืองน้องที่เราพูดกันจนติดปาก
อ๋อ อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ เรามีวัฒนธรรม ภาษา ประวัติศาสตร์ที่แทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน พรมแดนก็ติดกันยาวกว่า 1,800 กิโลเมตร การไปเยี่ยมเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดก่อนเสมอเนี่ย มันเป็นการให้เกียรติ แล้วก็ส่งสารว่าความสัมพันธ์นี้สำคัญเป็นอันดับแรก
โอเค เรื่องบ้านพี่เมืองน้องอันนี้เข้าใจได้ครับ แต่ผมว่ายุคนี้คงไม่ได้มีแค่มิติเดียวแน่
ไม่มีทางเลยค่ะ ในเชิงยุทธศาสตร์ที่ว่ามันลึกซึ้ง มันคืออะไรครับ มันต้องมีเรื่องผลประโยชน์ เรื่องภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวแน่ ๆ เลย ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือจุดที่สำคัญที่สุด เพราะภาพของลาวในวันนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อ 10-20 ปีก่อนโดยสิ้นเชิงเลย
เปลี่ยนไปเยอะเหรอครับ
เยอะมากค่ะ ลาวไม่ใช่ประเทศเล็ก ๆ ที่ถูกปิดล้อมด้วยแผ่นดินหรือ landlocked อีกต่อไป แต่กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อทั้งภูมิภาค หรือที่เรียกว่า land link ไปแล้ว
Land linked
ค่ะ แล้วตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญที่สุดก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะคะ ที่ตอนนี้คือมันเชื่อมตรงจากคุนหมิงทางตอนใต้ของจีน มาจ่ออยู่ที่ชายแดนไทยที่หนองคายแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยสินะครับ จากเดิมที่การค้าหลักของเราต้องออกทะเล
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะมีทางด่วนภาคพื้นดินที่ทะลุไปถึงตลาดผู้บริโภคหลายร้อยล้านคนทางตอนใต้ของจีนได้โดยตรง
ถูกต้องค่ะ นั่นเท่ากับว่าบทบาทของลาวในฐานะประตูบานใหม่ของภูมิภาค มันสำคัญขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลย
จริงด้วย
ใช่ค่ะ และถ้าไทยไม่รีบขยับเข้าไปเชื่อมต่อให้เร็วที่สุด เราอาจจะตกขบวนรถไฟสายเศรษฐกิจนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมว่าตัวเลขการค้าชายแดนไทยลาวปี 2567 ที่ผ่านมามันพุ่งไปถึง 280,000 กว่าล้านบาท
โอ้โห
โตขึ้นจากปีก่อนหน้ากว่า 10%ตัวเลขนี้มันบอกชัดเลยว่าเศรษฐกิจของเราสองประเทศผูกกันแน่นขนาดไหน การเดินทางไปเยือนครั้งนี้จึงเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าไทยพร้อมแล้วที่จะกลับมามีบทบาทเชิงรุกในการเชื่อมโยงกับภูมิภาค และลาวคือจิ๊กซอว์ตัวแรกที่สำคัญที่สุดค่ะ
พอเห็นภาพใหญ่แบบนี้แล้วก็น่าสนใจขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันบ้างดีกว่าว่านอกจากการพูดคุยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเนี่ย ในการเยือนครั้งนี้มีอะไรที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้บ้าง มีข้อตกลงอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันออกมาบ้างครับ
มีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมออกมาหลายด้านเลยค่ะ เรื่องแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือเป้าหมายทางเศรษฐกิจ ทั้งสองฝ่ายตั้งเป้าหมายมูลค่าการค้าร่วมกันให้ถึง 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
11,000 ล้าน
แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะยกระดับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจไปอีกขั้นเลย
เป้าหมายใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าต้องมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานมารองรับขนาดใหญ่เลยแน่ๆ เรื่องการเชื่อมโยงทางกายภาพนี่คุยกันถึงไหนแล้วครับ
แน่นอนเลยค่ะ และนี่คือเรื่องที่สองที่คืบหน้าไปมาก คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ถ้าเราลองไล่ดูจะเห็นภาพเลยว่า มันไม่ใช่แค่การสร้างสะพานเพิ่มทีละแห่ง แต่มันคือการเดินสายไฟใหม่ให้กับระบบโลจิสติกของทั้งภูมิภาคเลยก็ว่าได้
โอ้โห ใช้คำว่าเดินสายไฟใหม่เลยเหรอครับ น่าสนใจมาก ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ อย่างแรกเลยคือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ที่เชื่อมบึงกาฬกับบริสัมไซ
อ๋อ อันที่เพิ่งสร้างเสร็จ
ใช่ค่ะ อันนี้สร้างเสร็จแล้วรอแค่เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการช่วงปลายปี 2568 นี้ นี่คือเส้นเลือดเส้นใหม่
ครับ
รถไฟแห่งใหม่ที่จะสร้างใกล้ๆกับสะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 หนองคายเวียงจันทร์สะพานนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับรถไฟจากเส้นทางลาวจีนโดยเฉพาะเลย
อ๋อ สำหรับรถไฟโดยตรงเลย
ค่ะ ตั้งเป้าว่าจะเริ่มสร้างปี 2570 และเสร็จในปี 2573 ยังไม่หมดนะคะ สะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 เดิม ก็จะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อให้รองรับน้ำหนักรถบรรทุกสินค้าได้มากขึ้นอีก
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้มันคือการสร้างระเบียงเศรษฐกิจที่ไร้รอยต่อ จากคุนหมิงผ่านลาวเข้ามาสู่ใจกลางนิคมอุตสาหกรรมของไทย
ฟังดูแล้วเป็นการลงทุนที่มองไปข้างหน้าไกลมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคตเลย
ใช่เลยค่ะ
แล้วนอกจากเรื่องเศรษฐกิจกับโลจิสติกส์แล้ว เรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนล่ะครับ ได้ยินว่าเป็นอีกประเด็นที่ผู้นำให้ความสำคัญมาก
เป็นวาระสำคัญเลยค่ะ เพราะเมื่อการเชื่อมโยงมันดีขึ้น ความเสี่ยงจากภัยคุกคามข้ามชาติมันก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว
อืม จริงด้วยครับ
ทั้งสองฝ่ายเลยเน้นย้ำเรื่องความร่วมมือในการปราบปรามยาเสพติด อาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะที่กำลังเป็นปัญหาสังคมใหญ่ตอนนี้คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์
ปัญหานี้หนักจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงปัญหาการค้ามนุษย์ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การพูดคุยนะคะ แต่ไทยได้มอบเงินสนับสนุน 10.15 ล้านบาท เพื่อให้ความร่วมมือด้านนี้มันเดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย
ดีเลยครับ แล้วเรื่องพลังงานล่ะครับ เหมือนเคยได้ยินว่าไทยพึ่งพาไฟฟ้าจากลาวค่อนข้างเยอะ เรื่องนี้มีการพูดคุยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อ เยอะมากค่ะ ปัจจุบันไทยนำเข้าไฟฟ้าจากลาวประมาณ 6,000 เมกะวัตต์
6,000 เมกะวัตต์
ค่ะ ซึ่งคิดเป็นเกือบ 10%ของความต้องการใช้ไฟฟ้าทั้งประเทศเลยนะคะ ในการหารือครั้งนี้ก็มีการพูดคุยถึงการซื้อไฟฟ้าเพิ่มอีกประมาณ 1,000 เมกะวัตต์ โดยเน้นไปที่พลังงานสะอาด ซึ่งมันสอดรับกับยุทธศาสตร์ของลาวที่ต้องการจะเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียหรือ Battery of Asia พอดีเลย
คำว่า Battery of Asia นี้เราได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆ มันมีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ยังไงครับสำหรับทั้งสองประเทศ
สำหรับลาวมันคือแผนยุทธศาสตร์ชาติเลยค่ะ คือการใช้ศักยภาพจากแม่น้ำโขงและแม่น้ำสาขาต่างๆ มาผลิตไฟฟ้าพลังน้ำมหาศาลเพื่อการส่งออก นี่คือแหล่งรายได้สำคัญของประเทศเขาเลย
อืม
ส่วนสำหรับไทยมันคือความมั่นคงทางพลังงาน เราได้แหล่งพลังงานที่ราคาค่อนข้างสมเหตุสมผล เป็นพลังงานสะอาด และที่สำคัญคืออยู่ติดบ้านเราเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวแบบวินวินที่หาได้ยากค่ะ
เป็น partner ที่สำคัญมากจริง
มากค่ะ นอกจากนี้ไทยก็ยังให้ความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาในด้านอื่น ๆ ด้วยนะคะ เช่นมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนให้วิทยาลัยเทคนิคสะหวันนะเขต มอบเซรุ่มแก้พิษงูให้โรงพยาบาล หรือให้ความช่วยเหลือทางเทคนิคเรื่องระบบน้ำประปา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกในระดับประชาชน
โอเคครับ พอจะเห็นภาพรวมของการเยือนลาวที่ชัดเจนมากๆแล้ว ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐาน ความมั่นคง พลังงาน เรียกได้ว่าครบทุกมิติเลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรในภาพที่ใหญ่ขึ้นครับ การกระชับความสัมพันธ์กับลาวอย่างแน่นแฟ้น มันเชื่อมโยงกับบทบาทใหม่ของไทยในเวทีอาเซียนอย่างไง เหมือนกับว่าทริปเยือนลาวนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น
ถูกต้องเลยค่ะ การเยือนลาวครั้งนี้เปรียบเสมือนการจัดทัพหลังบ้านให้แข็งแกร่ง ก่อนที่จะออกไปแสดงบทบาทในเวทีที่ใหญ่ขึ้น
เวทีที่ใหญ่ขึ้นก็คือ
ก็คือการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ที่ท่านนายกเดินทางไปเข้าร่วมต่อทันที มันเป็นการส่งสัญญาณว่าไทยกลับมาแล้ว และพร้อมที่จะเป็นผู้เล่นเชิงรุกในภูมิภาคอีกครั้ง
การกลับมาครั้งนี้ไทยมีข้อเสนออะไรที่เป็นรูปธรรมให้กับอาเซียนบ้างครับ เหมือนเป็นพันธกิจใหม่ของไทยในภูมิภาคหรือเปล่า
อาจจะเลือกแบบนั้นก็ได้ค่ะ ในที่ประชุมอาเซียนเนี่ย ไทยเสนอแนวทางหลักๆ 3 ข้อ ที่อาจจะมองได้ว่าเป็นพิมพ์เขียวที่ไทยอยากจะผลักดันในภูมิภาค
ครับ
ข้อแรกคือการสร้างประชาคมที่มั่นคง ปลอดภัย เพื่อรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่เราคุยกันไปตะกี้ ทั้งอาชญากรรมไซเบอร์ การค้ามนุษย์
ครับผม
ข้อที่ 2 คือการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนและครอบคลุม โดยการเร่งผลักดันข้อตกลงการค้าเสรีต่างๆ แล้วก็ส่งเสริมการลงทุนในพลังงานสะอาด และเศรษฐกิจดิจิทัล
และข้อสุดท้าย
และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการเสริมสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค โดยยึดมั่นในกฎกติการะหว่างประเทศค่ะ
ฟังดูเป็นหลักการที่ดูดีเลยครับ แต่ในโลกการทูตจริง ๆ สิ่งที่สำคัญกว่าคำพูดคือการกระทำ มีผลงานอะไรที่จับต้องได้จากการประชุมครั้งนี้ ที่สะท้อนว่าแนวทางนี้มันไม่ใช่แค่ลมปากไหมครับ
มีค่ะ และเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับหลายคนเลย นั่นคือความสำเร็จในการลงนามปฏิญญาร่วมหรือ Joint Declaration กับกัมพูชา เพื่อจัดการปัญหาเรื่องเขตแดนอย่างสันติวิธี
เดี๋ยวนะครับ ปฏิญญาร่วมกับกัมพูชาเรื่องชายแดน นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าดูจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาที่มีความตึงเครียดกันมาตลอด
ใหญ่มากค่ะ
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะมันคือการเปลี่ยนแนวทางจากที่เคยมีความขัดแย้ง ไปสู่การร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การที่ผู้นำใหม่ของไทยสามารถผลักดันเรื่องนี้จนสำเร็จได้ในเวทีระดับภูมิภาคเนี่ย มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางการทูต
ครับ
และส่งสัญญาณไปยังทุกประเทศในอาเซียนว่า ไทยยุคใหม่พร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการสร้างสันติภาพและความร่วมมือ ไม่ใช่คู่ขัดแย้งอีกต่อไป มันเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ไทย ในฐานะพลังแห่งสันติภาพในภูมิภาค หรือ a force for peace in the region ซึ่งทรงพลังมากค่ะ
เข้าใจแล้ว การเริ่มต้นที่ลาวซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว จึงเป็นการสร้างฐานที่มั่นคง สร้างความเชื่อมั่น ก่อนจะไปจัดการกับประเด็นที่ท้าทายกว่าอย่างเรื่องกับกัมพูชาในเวทีอาเซียน
ใช่เลยค่ะ
เป็นยุทธศาสตร์ที่วางแผนมาอย่างดีจริง ๆ
ใช่ค่ะ มันคือการแสดงให้เห็นว่านโยบายต่างประเทศที่ดีต้องเริ่มจากเพื่อนบ้านก่อน เมื่อเพื่อนบ้านไว้ใจและให้การสนับสนุน การจะก้าวไปมีบทบาทในเวทีที่ใหญ่ขึ้น มันก็จะมีน้ำหนักและได้รับการยอมรับมากขึ้น
สรุปภาพรวมทั้งหมดได้ว่า การเดินทางครั้งนี้คือยุทธศาสตร์ที่เริ่มจากการกระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดอย่างลาว ให้แน่นแฟ้นในทุกมิติ เพื่อสร้างฐานที่มั่นคง
อืม
ก่อนจะก้าวไปแสดงบทบาทผู้นำที่สร้างสรรค์ และเป็นผู้สร้างสันติภาพในเวทีที่ใหญ่ขึ้นอย่างอาเซียน เป็นการประกาศว่าไทยพร้อมจะกลับมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ ในการกำหนดอนาคตของภูมิภาคนี้อีกครั้ง
ถูกต้องค่ะ แล้วมันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมาด้วยนะคะ คือที่ผ่านมาเรามักจะมองแม่น้ำโขงว่า เป็นเส้นแบ่งเขตแดน เป็นเส้นที่ขีดคั่นระหว่างเรากับเขา
ใช่ครับ เป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติ
แต่ด้วยสะพาน รถไฟ และสายส่งไฟฟ้าที่กำลังเชื่อมสองฝั่งเข้าด้วยกันเป็นเครือข่ายโยงใยแบบนี้ มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่
เปลี่ยนมุมมองยังไงครับ
แต่มันคือกระดูกสันหลังที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตและทุกกิจกรรมทางเศรษฐกิจของพวกเราทุกคน
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความคิดไปเลยนะครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามทิ้งท้ายสำหรับผู้ฟังให้ได้ขบคิดกันต่อว่า เมื่อแม่น้ำที่เคยเป็นกำแพง กลับกลายมาเป็นถนนสายหลัก มันจะมีโอกาสและความท้าทายใหม่ อะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง ทั้งในระดับบุคคลและระดับประเทศ